สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เฮียเอกมารีวิว สิบล้อ เอฟ แอล แปด เจ นะฮะ ปีห้าห้า กระจกไฟฟ้า ตู้แห้ง สิบบานนะฮะ สภาพพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูสภาพว่ารถน่ะสภาพสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอฟ แอล แปด เจ นะฮะ ตู้สิบบาน รถประวัติดี ไมล์แท้นะ รถมือหนึ่งนะฮะ ของเราก็จะเช็คระบบเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะฮะจระบีล้อนะฮะ ตรวจสอบจระบีล้อพาโบกงโบกี้นะฮะ อ่าลองเปิดภายในตู้ดู สภาพภายในตู้เปิดนะฮะอุปกรณ์ก็ใส่ครบ ตู้ก็จะเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ภายในก็จะสมบูรณ์นะ อ่ะปิดเดี๋ยวไปยกหัวดูเครื่องนะฮะ ยางประตูเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะทำสีตู้ใหม่เก็บรายละเอียดใหม่นะ ยางประตู แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะเพื่อความมั่นใจในการใช้งาน เดี๋ยวดูยกหัวดูเครื่องว่าสภาพมันสวยไหม นะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ภายในกันเครื่องก็เดิมๆฮะไม่มีรอยแกะนะสมบูรณ์ทุกอย่างนะเครื่องแห้งๆนะเดิมๆสวยๆตัวนี้เป็นปีห้าห้าจริงๆอ่ะคันนี้มันน่าจะปีห้าหกจดปลายปีเอาหัวลงเร็วของเราเปลี่ยนแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กน้อยฮะกองอากงอากาศเราเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยของกองอากาศเราจะก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะเปลี่ยนให้ใหม่หมดอ่ะลงมาภายในก็สมบูรณ์นะตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะเบาะถุงลมเบาะถุงลมกระจกไฟฟ้านะเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมไมล์ก็จะเป็นไมล์แท้ของเราเน้นไมล์แท้สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบโลนะเครื่องสมบูรณ์จบก็ไฟฟ้า ลง ออโต้ นะ แอร์เย็นนะ เครื่องเสียงครบ
ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
นั่งรถรถติดน่าเบื่อน่าเบื่อเดิน
เครื่องเสียงอะไรครบไม่ต้องกลัวฮะ
ชิวๆลงเรือเดินทางทางน้ำสะดวกสะดวก
ไฟเฟยครบ
เดินทางทางน้ำบรรยากาศดีดีสะดวกรวดเร็วปลอดภัยถึงที่หมายตรงเวลาเพราะกรมเจ้าท่าห่วงใยใส่ใจการสัญจรทางน้ำโดยตรวจตราความพร้อมของเรือและท่าเรือมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ความปลอดภัยอยู่เสมอแถมตอนนี้กรมเจ้าท่าเขาพัฒนาท่าเรือให้เป็นสถานีเรือมีระบบการบริการที่ทันสมัยสะดวกปลอดภัยและมาตรฐานอีกด้วยพบเห็นความไม่ปลอดภัยในการเดินทางทางน้ำแจ้งสายด่วนกรมเจ้าท่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าตลอด
ปัดน้ำฝนออโต้ ช็อปนะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยความห่วงใยจากกรมเจ้าท่า
โอเคทุกอย่างครับไอ้นี่เอแบกนะตัวนี้
นี่คือใหม่ทั้งหมดทั้งหมด Smart Radio
ทุกอย่างก็พร้อมรถพร้อมนะฮะคันนี้ผมเปิดไว้ในราคาหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นนะ ไฟแนนซ์การันตีเลยฮะลูกค้าผมการันตีเลยไฟแนนซ์จัดได้ล้านสี่นะแล้วก็ ถ้าลูกค้าประวัติดี ก็อาจจะได้ ล้านห้ามันอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้านะฮะแต่คันนี้เปิดไว้หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น ตอนนี้เงื่อนไขเรามาคุยกันลูกค้าอยากได้แบบไหนอาจจะอยากได้เป็นส่วนลด นะหรือว่าอยากได้เป็นยางใหม่สิบเส้นเฮียจัดให้นะฮะ ดอกเบี้ยถูกแน่นอนของเรานะ ไฟแนนซ์เราการันตีดอกเบี้ยถูกแน่นอนเฮียการันตีนะรถใหญ่รถบรรทุกของเราดอกเบี้ยถูกนะ แล้วก็ลูกค้าต้องการ ตู้กระบะพื้นเรียบเรามีให้ท่านเลือกนะตามที่ท่านต้องการเลย นะแล้วรถเราเนี่ยหลังการขายเราการันตีให้หกเดือนหลังการขายทุกคันเราทำมานานแล้วเราทำมายี่สิบกว่าปีแล้วไม่เรียกมาเพิ่งเพิ่งทำตั้งแต่ค้ารถมาใหม่ๆเราการันตีตรงนี้มานานแล้วเรื่องเกียร์เครื่องเกียร์เฟืองท้าย การันตีลูกค้าสบายใจ มาหกเดือนนะให้ให้ลูกค้าสบายใจเลยหกเดือนนะฮะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา โทรหาเฮียเอกก่อนนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าไปตัดสินใจไปเข้าอู่นู้นอู่นี้อะไรไม่เอาคุยกันว่ามีปัญหางี้อะไรมาคุยกันว่าเออจะจะทำยังไงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะเฮียเอกจะได้ให้คำแนะนำ นะฮะเพราะเป็นเราก็ได้ช่วยกันนะฮะว่าเออจะดูดูด้วยในเบื้องต้นเราก็ดูให้ให้หมดแล้วแต่นี้ว่าเออในเกิดกรณีเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมาเราก็แก้ไขได้นะแก้ไขปัญหาให้ให้ท่านได้ไม่มีปัญหา นะเพราะเราอยากจะให้ รถที่ท่านได้ไปอ่ะมันมีเป็นรถที่มีคุณภาพ ใช่ไหมแล้วก็เอาไปใช้งานเนี่ยก็ให้มันมีความราบรื่นในกิจการของท่านนะไปต่อยอดธุรกิจอยู่กับท่านแล้วก็ให้ท่านเนี่ยร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอย่างกับที่เอกทำมาตลอด ยี่สิบ ปีนี้นะฮะก็เน้นเรื่องว่าเรา เน้นคุณภาพนะฮะ ว่าให้ลูกค้าเนี่ย เรามันมาจากใจแล้วว่าทำทุกอย่างอ่ะคือก็เน้นจากใจจริงว่าเอออยากเน้นของดีๆให้ลูกค้าตอนตอนซื้อรถมาก็คัดสรรรถดีๆเอ้ยคันนี้ชนมาหรือเปล่าวะคันนี้ฟั่มมาหรือเปล่าเราก็ไม่เอานะเลขไมล์เยอะมากเราก็ไม่เอาใช่ไหมเพราะว่าเราก็เน้นคุณภาพนึกถึงหัวอกเขาหัวอกเราเหมือนกันตราบใดฉันใดฉันนั้นนะท่านก็อยากได้ของดีเราก็อยากได้ของดีฉะนั้นราคาลูกค้าเปิดขายผมมา อาจจะผมอาจจะซื้อสูงกว่าคนอื่นหน่อยก็ผมก็ยินดีเพราะว่าผมถูกใจนะฮะแล้วก็ มั่นใจในว่าเอ้ยรถมันดีรถมันมีคุณภาพเราซื้อมาแล้วเราขายต่อให้ลูกค้าลูกค้าก็ก็ได้ของดีไปใช้ได้ของมีคุณภาพไปใช้นะเฮียก็ฝากไว้นะฮะสำหรับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ของเฮียเอกทุกท่านนะ ถ้าชอบ คลิปนี้ไลค์นี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนานะทุกทิศทั่วไทยเดินทางปลอดภัยนะฝากไว้เท่านี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ